คนนี้ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ให้คุณผู้ชมนะคะ ลองพิมพ์มาค่ะว่า ภาพที่คุณเห็นตอนนี้เนี่ย พี่ผู้หญิงคนนี้จะอายุเท่าไหร่ ให้พิมพ์มาก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่า อายุจริงๆนั้นเท่าไหร่ แต่ตอนนี้พิมพ์มาเลยค่ะว่า เนี่ยตอนนี้รูปที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ขณะไลฟ์สดเนี่ยคืออายุเท่าไหร่รีบพิมพ์มาเลยนะคะ ใครพิมพ์มาเร็วสุดเนี่ยไม่แน่นะ walk in เข้ามาที่ธีรพรคลินิกเดี๋ยวน้องออนก็จะมีแบบว่าของที่ระลึกมอบให้ อาจจะเป็นแบบว่าคอลลาเจนเจลลี่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นรีบตอบมาใครตอบไวสุดเนี่ยตอบถูกรับของรางวัลไปนะ แต่ตอนนี้ให้ดูปัญหาของพี่ท่านนี้ก่อนนะ นี่ ดูเลยนะคะ ร่องน้ำหมาก ความหย่อนคล้อยของผิว ความที่ผิวไม่สดใส ไม่สว่างกระจ่างใส แล้วก็ตาตก ตาก็จะดูเศร้านิดหน่อย ดูแล้วเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีความสุขเลย เพราะฉะนั้นพอเราเห็นรูปอย่างนี้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้น สิ่งที่จะต้องแก้ไขนะคะ ที่เรามองจากภาพเนี่ยคือ facelock สองช่วงแน่นอน แล้วก็ตาสองชั้น คือจะต้องตัดหนังตาออกไป เพราะว่านี่หนังตาตก มีความหย่อนคล้อยของใต้ตาด้วย แต่ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผ่านไป อีกสามวันค่ะ จะหนึ่งเดือน จะครบหนึ่งเดือนสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วมีคนทายอายุมาหรือยังคะ
อ่ายังครับตอนนี้ยัง
ยังนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราไลฟ์สดแล้วก็บอกอาจจะยังไม่มีใครมา แต่เราเฉลยเลยดีกว่า นี่ดูจากภาพ แล้วมาดูตัวจริง สวัสดีค่ะพี่ชม
สวัสดีค่ะ
นี่คือแรงบันดาลใจสำหรับผู้หญิงที่กำลังเข้ามาชมการไลฟ์สดของธีรพรคลินิกบน Facebook แห่งนี้นะคะ ขออนุญาตถามเลยค่ะว่า ปัจจุบันพี่ชมอายุ
จวนจะเจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
จวนจะ
จวนจะเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม เจ็ดสามค่ะ
ค่ะเจ็ดสาม
ไม่ผิดค่ะ คือรูปนี้เนี่ย พอบอกอายุ เจ็ดสิบสาม เนี่ยยังพอเชื่อได้อยู่ ตอนที่น้องออนเห็นหน้าพี่ชมครั้งแรกตอนที่มาถ่ายภาพข้างล่างนี้นะ คือก็ถ่ายอายุว่า หกสิบห้า เราก็ว่า เอ๊ะ หกสิบห้า นี่น่าจะโอเคนะ อะไรเงี้ย แต่พอพี่ชมบอกอายุว่า เจ็ดสิบสาม ตกใจมากค่ะ เลยต้องคว้าตัวมาไลฟ์สดเลยว่าเนี่ย คือคน เจ็ดสิบสาม จริงหรือเปล่า แต่พอดูรูปแล้ว อ่า เป็นอย่างที่อายุบอก แต่ตอนนี้เราย้อนวัยไปแล้ว เราไม่พูดถึง เราไม่พูดถึงรูปใบนี้แล้วนะคะ
ใช่ไม่ ไม่พูดถึงแล้วใช่
คุณผู้ชมคะ ไม่พูดถึงแล้ว เพราะว่าเรามาเปลี่ยนแปลงตัวตน มาทำการแก้ไข โดยทีมงานของคุณหมอชลธิศที่ธีรพรคลินิก
ใช่ค่ะ ธีรพรคลินิกค่ะ
ขออนุญาตถามพี่ชมค่ะว่า เรามีปัญหาค่อนข้างจะแบบว่าด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้น แล้วศึกษาในเรื่องของการที่จะต้องมาทำการผ่าตัดทำศัลยกรรมเนี่ยนานไหมคะกว่าจะตัดสินใจ
ก็ใช้เวลาสองปีนะคะที่ดู
ค่ะ
YouTube อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอยิ่งดูก็ยิ่งดูหลายๆเคสมากเลย
ค่ะ
ยิ่งดูก็ยิ่งมั่นใจขึ้นว่า อะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็พี่พี่ชมก็โทรหาแอดมินเลยปรึกษาแอดมินก็เลยบอกว่าอย่างพี่ชมเนี่ยต้องทำสองตอน
ค่ะ สองช่วงก็คือ facelock บนล่างเลยสองช่วง
ใช่สองช่วง ถ้าเราทำสองช่วงเนี่ยเราจะได้ช่วงคอไปด้วย
อ่า
มันก็เป็นกำไรของเราค่ะพี่ชมก็ตัดสินใจว่าทำเลย
ค่ะ อืม
ทั้งๆที่ก็ถามถามแอดมินว่าเจ็บไหมเขาบอกไม่เจ็บครับคนแปดสิบกว่าเขายังมาทำเขายังไม่เจ็บพี่ชมก็เลยมั่นใจอะค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ว่าโอเคเราจะไปที่นี่แล้วก็โทรบอกหลานหลานก็มาดูเลยหลานออฟฟิศเขาอยู่แถวนี้เขามาดูสถานที่นะคะเขาก็บอกได้เลยคุณยาย
อ่า ค่ะ อ่าไม่แล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ชมอยู่ต่างประเทศแล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจว่ากลับมาทำที่เมืองไทยดีกว่าทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าหมอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าพูดถึงอเมริกาคนก็จะต้องคิดว่าที่นู่นเนี่ยน่าจะดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าอย่างนี้ ใช่ค่ะนั่นคือความเชื่อแต่ว่าแต่ละที่ก็แตกต่างไปทีนี้ว่าพี่เห็นวิธีการของที่ธีรพรคลินิกเนี่ยนะว่าเรามั่นใจตรงนี้แล้วก็ถ้าเราเป็นอะไรเราก็อยู่ตรงนี้ให้ท่านได้
ค่ะ อื ม ค่ะ มีทีมแพทย์มีคุณหมอเฉพาะทางคอยดูแล
ใช่มีทีมแพทย์เยอะแยะ ใช่ค่ะพี่ชมก็เลยคิดว่าพี่ชมตัดสินใจอย่างนี้แล้วอย่างพี่ชมเห็นคนจากต่างประเทศหลายประเทศที่มาเนี่ยมาแก้
ค่ะ อืม
มาแก้ที่ทำไว้บางคนเขารับหน้าไม่ได้เลยนะคะเขาก็มาแก้ที่นี่พี่ชมดูค่ะแล้วพี่ชมก็คิดแล้วอ่ะไม่ไปที่อื่นพี่สาวเนี่ยบอกว่าอยู่อเมริกาทำไมหมออเมริกาเก่งๆเยอะแยะก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอย่าอย่าคิดว่า
ค่ะ อืม ที่อเมริกาจะดีที่สุดอะค่ะ
ใช่จะดีที่สุดเรามาประเทศไทยเราพูดภาษาไทยกันเราต้องการยังไงเราได้เต็มที่จริงอยู่เราพูดภาษาอังกฤษได้แต่ทุกอย่างเนี่ยหมอหมอทางนี้เวลาการดูแลมันจะไม่เหมือนกันนะคะหมอไทยนี่จะ
อ่า ค่ะ
please เรามากเลยแล้วทีมคุณหมอคุณหมอชลธิศ
อืม เอ่อทีมพยาบาลหรือคนที่ดูแล
ใช่พยาบาล ดีมากๆเหมือนเหมือนพี่น้องกันเหมือนคนในครอบครัวค่ะพี่ชมก็เลย
ค่ะ ตัดสินใจ
แล้วอย่างนี้พอบอกโทรไปบอกสามีบอกว่าฉันอาจจะทำอีกคนหนึ่งนะเขาทำมีอะไรจะทำอีก <laughs> เพราะว่ามันไม่เจ็บเลยค่ะ
<laughs> อืม
มันไม่เจ็บมันไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะ นี่คือแค่แบบว่ายังไม่ครบหนึ่งเดือนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่คือการไลฟ์สดนี่ค่ะขออนุญาตนะคะพี่ชมค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่คือ facelock บนสองช่วง แล้วก็ อีกวันหนึ่งพอบอกว่า facelock ไม่เจ็บ ก็เลยต่อด้วยการทำตาสองชั้นเลย
ทำตาเลยค่ะ
ก็คือ ตัดหนังตาออกไป
ตัดหนังตาออก
แล้วก็นี่คือแบบแค่ไม่ถึงเดือนน่ะ คือสวยปิ๊งมากแล้วแบบดูแบบสาวแบบหกสิบ
สดใสค่ะ
ต้นๆอะไรเงี้ย ทั้งจริงๆแล้วคือนี่คือ เจ็ดสิบสาม แล้วค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็น
จวนจะ
จวนจะ เจ็ดสิบสาม แล้วเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้หญิงทุกๆคนในการที่จะดูแลตัวเองนะ เพราะว่า ทุกคนเวลาตอนเนี้ยศัลยกรรมมันค่อนข้างที่จะเข้ามามีบทบาทในการดูแลแล้วก็
ใช่
เรื่องของเทคโนโลยีนะคะพี่ชมค่ะ
ค่ะ
คือการตัดสินใจจะทำศัลยกรรมเดี๋ยวนี้เหมือนกับ คนให้การยอมรับมากยิ่งขึ้น อย่างสมัยก่อนเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วอะพอบอกว่าไปทำศัลยกรรมคนมักจะบอกแอนตี้ จะไม่ค่อยชอบ่ว่า
ใช ใช่ค่ะ
ทำศัลยกรรมแล้วเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเป็นปกติ
ในความคิดของของพี่ชมเป็นยังไงคะ ปกติ
ค่ะเป็นปกติแล้วเราไม่น่าอาย
ค่ะ
จะอายทำไม
เนาะ
ทำให้ตัวเราเองสวย
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้ใส่อะไร เอ่อใช่ค่ะ
ที่เป็นแปลกปลอมเข้าไป
เราเอาส่วนเกินที่เราไม่ต้องการเอาออกไปแค่แค่นั้นนะคะแล้วเราได้มาแบบอย่างเงี้ยสำหรับชีวิตที่เหลือนะคะพี่ชมคิดว่าจะ
ส่วนที่มีปัญหา ค่ะ
happy กับเขาจะอยู่ถึงแปดสิบก็จะ
อืม
happy กับเขาละอย่างนี้ละแล้วก็คงจะไม่ไปไหน
ค่ะ
อาจจะแบบว่าปีหน้าหรือสองปีกลับมาก็ต้องแวะมาที่นี่
อื
แล้วก็
ม
ลูกสาวก็อยากจะทำ
ค่ะ
ไอ้หนังตาค่ะก็จะแนะนำที่นี่เพราะว่าที่นี่ธีรพรคลินิกดีที่สุดยอมพูดเลยว่าดีที่สุดเพราะว่าสมัยตอนพี่ชมอายุสี่สิบเคยทำแล้วพี่ชมเจ็บแล้วมีรอยเขียวช้ำเหมือนโดนต่อยโดนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ไม่มีเลยค่ะยอมรับเลยว่าไม่มีไม่มีเจ็บ ก็ดีใจมากค่ะก็เป็นพรของพระเจ้าที่ให้ด้วย
นะ อาจจะเป็นเขาเรียกเป็นผลของแต่ละคนว่าจะมีความบวมเขียวช้ำมีความเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ละคนเนี่ยต่างกัน เพราะว่าด้วยความที่พื้นผิวต่างกัน
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็บางคนเนี่ยเคยไปทำศัลยกรรมที่อื่นมาแล้ว มันเป็นงานแก้หรืองานอะไรเงี้ยมันอาจจะมี อ่าพอพอกระทบกระเทือนอะไรบ้างมันอาจจะมีความบวมเขียวช้ำอันนี้ก็ขึ้นอยู่ในแต่ละบุคคล
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่แต่ที่แบบว่าพี่ชมทำแล้วเห็นผลลัพธ์ได้ดีคือว่าคือมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและเป็นทีมแพทย์เฉพาะทางจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ดูแลพี่ชมแบบว่า
ดีมาก
แฮปปี้ที่สุด แล้วอย่างนี้ค่ะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะพี่ชมในวัยแบบจะเจ็ดสิบสามของพี่ชมค่ะเผื่อบางคนที่ชมอยู่แล้วแบบว่ามีคุณแม่ที่อยู่ในวัยเดียวกันเผื่อเขาจะเป็นแบบว่าแรงบันดาลใจไปแบบพูดให้คุณแม่เขาแบบว่ายอมมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทานอาหารที่เราชอบ
ค่ะ
คุณทานได้แต่คุณมีการเดินออกกำลังหลังสวนหลังบ้านคุณทำได้นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะความความสวยคือความชื่นใจความเอมอิ่มเอมของเราเราควรจะทำถ้าหากว่าตรงไหนมันบกพร่องนะคะพี่ชมแนะนำเลยว่าควรจะทำก่อนที่ชีวิตมันจะหมดไปอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งปีก็ขอให้
ค่ะ อืม
ที่เหลือนี่ก็มีความสุขที่เราเห็นตัวเราเองเราเห็นแล้วเราเราแบบดีใจอะที่เรากลับมาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะได้มาสวยอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นี่แหละค่ะ สำหรับในวัยที่น้องออนว่าใครที่มีปัญหาดีกว่า ในการที่จะดูแลตัวเองถึงแม้จะอายุไม่เยอะแบบ หกสิบ เจ็ดสิบ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออกเสมอ คนที่แบบว่าประสบปัญหาในช่วงวัยแบบว่า สามสิบ สี่สิบ เนี่ย เวลาเรามาแก้ไขเนี่ยมันก็จะแบบไม่ต้องมีแบบว่าความบวมช้ำเจ็บเขียวได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
คือถ้ายิ่งอายุน้อยมาทำเนี่ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์
ยิ่งทำเร็วค่ะยิ่งทำเร็วก็
แล้วจะได้เห็นเห็นผลลัพธ์ได้ดีมากด้วย
หายเร็วใช่
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองไม่ว่าจะดูแลภายนอกภายในเนี่ยคือปัจจัยสำคัญในการดูแลตัวเอง เพราะจะทำให้เรามีความสุขทุกวันนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย
ใช่
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีความสุขกับการดำเนินชีวิตในทุกวันนี้ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นฝากกันเอาไว้ถ้าอยากจะมีความสุขมีความเอ่ออิ่มเอมใจในเรื่องของความสวยความงามต้องนึกถึงธีรพรคลินิก
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็ได้อีกหนึ่งท่านมาพูดคุยกับเรามีคุณผู้ชม
อ่ามีคนคอมเมนต์นะครับอ่าเดี๋ยวอ่านให้พี่ชมฟังหน่อยจะได้ชื่นใจ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
มีบอกคุณฝนครับบอกสวยเลยค่ะ สวยค่ะ บางคนนี่แบบหูยอย่างนี้เลยนะเขาแบบหูยมาเลยหูยมาเลย
มีโอ้ยเลยคือแบบว่าเจ็ดสิบสามจะเจ็ดสิบสามได้ยังไง
อ่าใช่นะครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณอภิสรานะครับ สวยมากค่ะ คุณหมอเก่งมากๆค่ะ
ใช่ค่ะคุณหมอเก่ง
คุณนิตยานะครับ ถามว่าอายุเท่าไหร่คะสวยมากเลย
อือหือ
อายุ จะเจ็ดสิบสามแล้วค่ะคุณพี่นิตยาสิงหา
สิงหาค่ะออกัสนี่ก็เจ็ดสิบสาม
อื
อ่านะครับ
ค่ะ
ม
ค่ะ
อ่าต่อคุณสุวิมลนะครับ สวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ถ้าทุกคนได้เข้ามาทำ facelock จะไม่มีการผิดพลาดทำดีมากและไม่เจ็บเลยหายไวด้วย
ไม่เจ็บเลยใช่ค่ะ
อืม
ก็รีบเลยนะคะตั้งอายุสามสิบขึ้นไปสามสิบห้าเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรก็ควรจะมาปรึกษา
รีบแก้ไข
ใช่รีบแก้ไขก่อนที่ว่ามันจะยามมากขึ้นมีปัญหามากขึ้นคือเริ่มได้ตั้งแต่นั้นเลยนะคะจะดีที่สุดที่สี่สิบห้าสิบหรืออะไรก็ตามมันจะหายเร็วแผลจะหายเร็วค่ะ
มีปัญหามากยิ่งขึ้น อืม ค่ะ
หายเร็วกว่าพี่ชมอีกนี่พี่ชมยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะหายแล้วค่ะ
อืม อืม นี่คืออีกหนึ่งเสียงสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศนะคะ กลับมาทำ facelock แล้วก็ทำตาสองชั้นที่ธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชมการไลฟ์สดนี้อยู่แล้วกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกคลินิกไหนดีในการที่จะมาแต่งเติมเสริมให้ตัวเองเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นธีรพรคลินิกเป็นอีกหนึ่งคลินิกนะคะที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำศัลยกรรมโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วเป็นแพทย์ที่ดูแลคุณอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะ วันนี้ฝากกันเอาไว้ด้วยกับธีรพรคลินิก วันนี้ขอบพระคุณพี่ชมเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะพี่ชมขอฝากอีกนิดนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ทำแล้วเขาส่งกลับบ้านเลยนะคะวันรุ่งขึ้นวันต่อต่อไปทุกวันคุณต้องมาเขาต้องดูแผลทำความสะอาดแผลค่ะเขาดูแลอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งวันนี้พี่ชมก็ยังต้องมาค่ะเขาจะจะมาจนกว่าจะกลับต่างประเทศนะคะ
ทำความสะอาด อืม
นะคะเชิญเลยค่ะด้วยความจริงใจจริงๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ